อ้าวครับ หลังจากที่เมื่อวานนะฮะตอนเย็นที่เราเอา สุ่มกุ้งไปดักนะฮะที่นาแล้วฝนตกอีกแล้วครับ ผมก็ต้องไป ย้ายเอาออกมา เพราะว่าเราเข้าไปถ่ายทำข้างในไม่ได้ก็เลย วางแผนว่าจะมาถ่ายทำในสระในไร่ของผมเนี่ยแต่ ท่วมเหมือนกันดูได้เลย
ท่วมเหมือนกันเออใช่ แล้วตอนนี้ยังไง
แต่ก็ ยังไงก็วันนี้ผมจะต้องจบไอช่อนให้ได้
ครับผม
เพราะว่าคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยต้องมาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนผมวางไว้หลังนึง
ไปครับ เอาละครับเราจะเข้าไปยังพื้นที่ที่ ปักเบ็ดไว้นะครับ ซึ่งมีสัญญาณมาว่าปลา
ตัวใหญ่ปะ
มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น เฮ้ยโอ้โหได้แล้ว นี่ปลาช่อน
ได้แล้วครับ
ได้ช่อนแล้วครับ
นี่คือผมมาปักไว้เมื่อคือกะว่ามาปักเล่นๆนะพอดีได้ปลากระดี มาตัวนึง เฮ้ย ได้แล้วครับ
นี่ นี่
คือแล้วก็ไซส์สวยด้วยนะ
โอ้กำลังกินกำลังกินรับรองว่าเย็นนี้มีกินแน่นอน
ก็ แน่นอนครับแต่ คืนนี้ไงผมก็ต้องอยู่ดักปลาช่อนอีก
ครับผม
ไงวันนี้หาช่อนต้องได้
แต่ตอนนี้หนึ่งตัวละ
หนึ่งตัวแล้ว
ไอ้
ไป
ภารกิจสำเร็จไปหนึ่งไป เอาหลังจากได้ปลาแล้วทีนี้เราก็ทำไงต่อไป
ก็เดี๋ยว จับเขาขังก่อน เพื่อรอคืนนี้เราจะได้ ทำภารกิจกับเนี่ยเบ็ดที่เหลือ
ครับผม
โหแต่ฟุกจริงๆนะไม่ฟุกไม่ฟุกฝีมือ เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่อง
วันนี้รู้เรื่องนะ
ใช่คือไม่ได้ก็ไม่กลับไง
แต่ประเดิมแล้วหนึ่งตัวละ
ใช่
ถือว่าเลิกดี
ใช่
หลังจากที่พลาดมาหลายวัน <laughs> ในที่สุดก็
แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะอันนั้นด้วยนะสุ่มดักกุ้งของเขาอะที่ FC ส่งมาเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ ตอนนี้เราจะไปดูละ
ไป ดูไอ้ที่รอบดักกุ้ง
ครับผม ว่าจะได้ไหมก็มาลุ้นกัน ดักไว้น่าจะ2 ชั่วโมงแล้วมั้ง
กว่าน่าจะกว่าแล้ว
ไปครับลุ้น
เดี๋ยวคืนนี้
เอาละครับ คุณวาคิมจะลงไปแล้วครับ ลุ้นครับลุ้น ไปแล้วนะครับ อ๋อเฮ้ย
เนี่ยตรงนี้จะเป็นนี่ลงไปไง
อืม แทนแทนแทน มีแต่จอกแหน มีแต่
เฮ้ยมีกุ้งเหมือนกัน
จริงเหรอไหนส่งมาให้ส่งมาด้วยส่งมาด้วยมีกี่ตัวนะ
มี
เอาละ มีกุ้งนะครับคุณวาคิมบอกมีกุ้งนะ
มีกุ้งแน่นอน
มีปลาด้วยล่ะ นะ
เออใช่ เป็นปลากระดี
นี่นะครับ ไม่เห็นวะทำไมใกล้เลย
เห็นไหม
มีครับม
เออี
กุ้งตัวน้อยๆนะ
ใช่ใช่นี่แหละ
แต่ ปลากระดีแต่เพียบเลย
เพียบเลยโอเค
ก็เอามาทำอาหารได้นะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
เอาวางไว้ก่อนนะแต่ได้กุ้งนะได้กุ้งนะมีจริงๆนะ
มีแล้ว
ดิ้นดุกดิกดุกดิกเลย เดี๋ยวเราจะไปปักเบ็ดกันต่อ
ใช่
ขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยกุ้ง
นี่โอ้โหนี่ดิ้นดุกดัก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 เลย
โอเค
โอเคอยู่นะได้นะ
โอเคเดี๋ยว ค่อยมาเก็บ
มันก็ต้องอย่างนี้นะฮะแล้วก็มารวบรวมกันดูว่าจะพอมือพออิ่มป่ะน่ะ ไปครับ ครับตอนนี้ก็ได้แก่เวลาที่เราจะ ใส่เหยื่อแล้วนะครับ เอาละ จะได้ลุ้นกันแล้วครับ เป็นลูกเขียด
ใช่ เทียบ
ตอนนี้คุณมาคิมก็จะปักเบ็ดแล้วนะครับ
อันนี้เราปักข้างๆที่เราพักเลยนะ
นี่ ลองดูว่าจะได้อะไรไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะย่างปลา ช่อน ตอนนี้ก็ เหลาไม้ไผ่เตรียมเอาปลามาเสียบแล้วนะครับ นี่ เตรียมย่าง หนึ่งตัวนะครับวันนี้ที่เราได้มาปลาช่อน โอ้ แน่นอนจริงๆ
โอเค
อย่างนี้ละ ปักปลาลงไปแล้วต้องพอกเกลือไหม
ไม่ต้องนะเดี๋ยวเราทำไอ้น้ำจิ้มต่างหาก
นี่ ได้แล้วครับผม
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ละ เนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะแต่
เดี๋ยวที่ปักเดี๋ยวลุ้นกัน
ใช่เดี๋ยวลุ้นกัน
ครับผมเอาละครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดรสเด็ด
ใช่
แต่มันจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คุณวาคิมเขาตำมาจากบ้านแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตำมันจะลำบาก
ใช่เพื่อความรวดเร็ว
นี่
ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวที่นี่แหละ
ครับผม
เฮ้ยอันนี้เกลือนี่หว่า
ดูดีๆนะฮะเดี๋ยวจะเค็ม อันนี้อะไร
น้ำตาลครับ
อ๋อ นี่ครับเวลาเข้าป่าก็จะต้องอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ
มีอะไรที่ใกล้ตัวก็เอามาหั่น มือนี้แล้วก็แซ่บ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง
หิวข้าวเลยเนี่ย
เอานึกว่าเค็ม <laughs> อร่อยละ
เฮ้ยอร่อยด้วย ใช่ใช่นี่แหละ
หวานสักหน่อยนะ ส่วนปลานี่ก็
ใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละปลาเราก็ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนปลาสุกแล้วกัน
มึงก็ต้องมีพวกดารามีพวกนักข่าวด้วยดิ
มี เอานะฮะตอนนี้ก็ สุกแล้ว ปลาช่อน เผา
ได้ไหม
เห็นไหม
แสงได้ไหม
ได้ และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจากคุณวาคิม
เดี๋ยวเราก็ กินข้าวเลยหิวข้าว
กินข้าวกันเลยนะฮะเมื่อถือว่า mission วันนี้ก็สำเร็จนะ
ใช่
สำเร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะเตรียมข้าวมาพร้อมนะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นการปิกนิกแบบ
บ้านๆนะบ้านๆแบบบ้านๆ
สบายๆ ใช่ อ่ะเดี๋ยวนะ คือตอนนี้เรากินข้าวกันก่อนเลยที่ปักก็ยังไม่ได้ไปดูนะ
ที่ปักก็ค่อยว่ากันนะฮะ
ใช่
กินก่อน เดี๋ยวให้วาคิมเช็ค ปลาที่ว่าเนื้อสวยเนียนรสชาติเป็นอย่างไร
มาดูกัน
นี่ฮะ
โอ้โหร้อนร้อนร้อน
โอ้โหร้อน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 เพิ่งออกมาร้อนๆเลยฮะ นี่นะครับ แกะให้ดูกันเลยทีเดียว
มันจะต้องดึงอันนี้ออกก่อน
กลิ่นหอม กลิ่นหอมถึงนี่เลย โอ้โห ดู
ว้าวร้อนร้อนร้อน
ดูเนื้อซะก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ควันนี่ฉุยเชียว โอ้โห นี่ กลิ่นเนื้อความหอมของปลาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดลอยขึ้นมาเลยนะ
ใช่
ลอยขึ้นมาเลยเชียว นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็แต่งนี้แป๊บนึงเราก็จบให้ถ่ายนี้ไว้ก่อนนะ
นี่ถ้าได้2ตัวนี่จุกนะครับ
ใช่
นี่เป็นไงล่ะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วครับ นี่ฮะ ชิม
เดี๋ยวนะ
เอาละครับ ตักแล้วครับ
เนี่ยเขาว่าเนื้อมันแน่นนะ
แน่นแน่น นี่ฮะ ชิมกันให้เห็นเห็นไปเลย
ดูฮะ
ไปครับ เป็นไงฮะ สุดยอด
อร่อยมาก จริงๆนะ
ก็
เนื้อหวานค่ะ
เป็นว่าคลิป mission complete นะ
ใช่
ก็คอยดูกันว่า EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันทำอะไรกัน
ใช่ครับ แต่รับรองครับสนุกเหมือนเดิมครับ
ครับแต่ว่าเบ็ดที่เราปักไว้เดี๋ยวค่อยไปดู
ไงก็ ใช่เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
ฮะ
ไงก็ สำหรับ การล่าช่อนEP ที่
4แล้ว
4ก็จบลงแล้วนะฮะก็คือว่าได้ปลาช่อนแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ยังมีอีกยังไม่ได้ไปดู แต่ไงก็ ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับเราก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้า เราปล่อยงานช้าไปเรื่อยไปอย่างนี้นะฮะ
เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วฝนตกนะ
ใช่ครับ ไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับผม
ไงครัวท้ายทุ่งวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนกับไอช่อนย่างวันนี้นะครับ
ครับผมกินแล้ว
ใช่คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับครัวท้ายทุ่งผมวาคิมและทีมงาน Jink Film นะครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มือจับขยับเคลื่อนปรุงร่วมวงโตรุ่งที่ทุ่งท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย